ทำไมบางคนกินเผ็ดมากๆ ถึงรู้สึกหนาวสั่น เผ็ดจนรู้สึกฟันกระทบกัน สั่นๆ ชาๆ ไม่เกี่ยวกับมาล่านะ แล้วถ้ากินเผ็ดมากๆ จะทำให้เราตุยได้หรือเปล่า อันนี้อธิบายได้ค่ะ คือถ้าเรากินเผ็ดมากๆ พวกนี้เป็นสารระคายเคืองค่ะ ตัวเส้นเลือดเนี่ยมันก็จะขยายขึ้นมา จะทำให้เราหน้าแดง เหงื่อแตก แล้วก็สูญเสียความร้อนได้ค่ะ ร่างกายเราก็เลยพยายามสั่นเล็กๆๆๆเพื่อรักษาความร้อนของเราไว้ค่ะ เราก็เลยรู้สึกหนาวมาก เพราะว่าเราสูญเสียความร้อนไปนั่นเอง แล้วถ้ากินเผ็ดมากๆ จะทำให้เราตุยได้ไหม อันนี้มีข่าวคนอเมริกาตุยจากการกินเผ็ดนี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาไปกินขนมที่มีพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก พริกตัวนี้อยู่ในสายพันธุ์ Carolina Reaper พอกินเข้าไปมากๆ สมองก็จะหลั่งฮอร์โมนกระตุ้นการตื่นตัวค่ะ แล้วพอตื่นตัวมากๆเนี่ยเขามีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ซึ่งเป็นโรคหัวใจ มันไปกระตุ้นหัวใจให้บีบผิดจังหวะ แล้วก็หัวใจวายตุยได้ค่ะ อันนี้คือพริกที่เผ็ดมากๆนะ มีสารความเผ็ดมาก แบบพริกชี้ฟ้าบ้านเราเนี่ยอายเลยแหละ ถ้ากินเผ็ดมากๆ จนหนาวสั่นน้ำมูกน้ำตาไหล สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือนมค่ะ ลองทานนมเข้าไปตามนะ